ค่ะค่ะ
อาจารย์คะ คืออาจารย์ให้หาทฤษฎีการเรียนรู้ที่แบบเหมือนที่อาจารย์ส่งมาเช่น
ครับผม
คนที่ขี้เกียจอะค่ะก็คือสามารถหาทางลัดที่จะแบบทำอะไรให้มันเร็วขึ้นหรืออะไรเร็วขึ้นใช่ไหมคะ เป็นทฤษฎีเกี่ยวกับ
จริงๆไม่ได้ให้หาเลยให้นำเสนอทฤษฎีในรูปแบบของอินโฟกราฟิก
อ๋อโอเคค่ะ
สมมุติเราชอบทฤษฎีหรือเราแม่นทฤษฎีของใครเราก็อาจจะเลือกของคนนั้นนะครับเช่นเราแม่นของฟรอยด์ เราแม่นของสกินเนอร์อย่างเงี้ยหรือเราจะเปรียบเทียบก็ได้ว่าระหว่างสกินเนอร์กับ
ค่ะ
แต่ไม่
ใครอะ
จองอันนั้นนานแล้วแม่เดี๋ยวนี้
พาฟลอฟอย่างเงี้ยมันเหมือนหรือมันแตกต่างกันยังไง
ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ถ้าสมมติเราสั่งเส้นบะหมี่
งั้นเราเอาเพียเจไหมเพื่อนเพื่อน
ต้องเอาให้มันสอด
เพื่อนว่าไง
สติปัญ
อารมณ์เหมือนเปรียบเทียบเหรอ
ใช่เราจะเหมือนไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบก็ได้หรือเหมือนที่เขาบอกว่าเปรียบเทียบก็ได้หรือไม่ต้องเปรียบเทียบก็ได้แต่แบบว่าเป็นเหมือนมาเรานำเสนอทฤษฎีของคนคนนั้นมาแล้วก็เอามาสรุปอะ
แต่ว่าไม่ต้องเอามาให้มันคล้องจองกับวิจัยเราเนี่ยหรอ
อ๋อ ก็คงงั้นแหละมั้งก็ต้องคงคล้องจองแหละมั้งแต่ว่าทฤษฎีของลองไปดูไหมว่ามีทฤษฎีอะไรบ้างที่คล้องจองกับเรา
ถ้าคล้องจองกับเราก็ต้องเป็นเรื่องในเรื่องของพวกแบบ ทักษะความสามารถ ทางด้านภาษา
สติปัญญาก็เพียเจป่ะ
ใช่
เออ
งั้นก็เอาของเจเจ
เอาของเพียเจก็ได้นะ
ใช่เพราะว่าเด็กมันเกี่ยวกับสติปัญญาอยู่แล้วด้านการพูดอ่ะ งั้นไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเพียเจแล้วกัน
อืมตามนั้น
อาจารย์ให้ไปศึกษาใช่ไหม
เบสเตรียมเลยนะพอยต์อ่ะ
แล้วก็อีกอย่างที่แม่อยากได้
เดี๋ยวกูพีเอง
มึงอันนี้ได้ปะ
ก่อนกูก็ไปเรียนอยู่ที่ประจวบนี่แหละ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอซูมก่อน
ดูเว็บเดียวกันเลย <coughs> แต่ว่าเราต้องเจาะจงหรือเปล่าว่าเอาในเรื่องของพวกแบบ การคิดการพูดอะไรเงี้ย
ได้นะลองหาตัวอย่างด้วยดีไหมแบบว่ายกตัวอย่างด้วยว่าแบบว่าทฤษฎีนี้แบบเวลาที่ใช้กับเด็กแล้วมันเป็นยังไงด้วยอ่ะ
แต่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการพูดเลยนะเว้ย มันมีแค่เคลื่อนไหวการคิดรูปธรรมนามธรรม
เดี๋ยวหาเจเจก่อน
พีเจมันก็มีอยู่แค่สี่ข้อเนี่ยแหละ ลองหาทฤษฎีที่เกี่ยวกับการไอ้นั่นดิ เขาเรียกว่าอะไรอะการสื่อสารอะ
พูดใช่ปะ หาเกี่ยวกับอะไรนะ
การสื่อสาร
การพูดสื่อสาร
ใช่ มันเป็นของใคร เพราะว่าของ PJ มันไม่ได้แบบเจาะจงขนาดนั้นอะเก็ตปะ
เราลองเข้าไปดูในไลน์ดิกูส่งลิงก์ไปให้อยู่
ตอนเปิดแล้ว มันไม่เจาะจงว่ะนิว มันเกี่ยวกับชาว มันไม่ได้เกี่ยวกับการ มันไม่ได้เกี่ยวกับการพูดอะภาษาอะไรเงี้ย ที่แพมส่งมาได้อยู่นะแต่ว่ามันเป็นของใครวะ มันไม่มีบอกอะ
นะครับ
มึงหรือว่าจะเปลี่ยนเดี๋ยวกูเปิดให้ดู
คือมีภาพลามกอนาจารของเด็กเนี่ยประมาณ 500,000 ภาพ
ของกูมันเป็นเนี่ย
ซึ่งเขาใช้ห้องตรงนี้นะครับเป็นเหมือนโมเดลลิ่งนะครับ
ใครวะ ไวกอสกี้อ่ะ เนี่ย
ส่งมาส่งมา
มี ภาษาสังคมวัฒนธรรมเออเดี๋ยวส่งให้
สำหรับถ่ายภาพ พวก
ได้นะเพราะว่าข้อที่ห้าที่มันเกี่ยวกับการชี้แนะหรือการช่วยเหลือมันเหมือนพูดว่า เราอ่ะจะต้องการจัดเตรียมสิ่งที่ช่วยสนับสนุนอ่ะหรือเพิ่มความรู้ความเข้าใจในการแก้ปัญหาซึ่งของเราก็เป็นเกี่ยวกับสื่อได้
มึงของไวกอสกี้นั่นมันเป็นเกี่ยวกับการเลียนแบบคำพูดคำจาอย่างงี้ปะ มันเป็นการเลียนแบบพฤติกรรมอะ แต่มันก็มีเขียนอยู่ว่าผู้เรียนมีความสามารถในการสื่อสารทางภาษาอย่างน้อยสองภาษา นี่คุยกับใครครับเนี่ย
ได้ยินอยู่กูกำลังอ่านแป๊บนึงใจเย็น
เนี่ยคุยกับใคร
เออคุยกับใครครับ
มึง มันไม่เจาะจงอ่ะกูก็เขียน
เออใช่ไม่เจาะจง
ไอ้เหี้ย
นะใจเย็นเก็บอาการ
เก็บ
แล้วเราก็ด่าด่าด่าเสร็จแล้วมันบอกว่า
ไม่ มึงเราก็คือในความเป็นจริงอ่ะเราสอนภาษาอังกฤษกับเด็กปฐมวัยอ่ะยังไงมันก็ต้องเป็นสองภาษาอยู่แล้วเข้าใจปะ
ผมไม่เก็บตังค์ก็ได้นะกูบอกไม่ต้องทำมาหากินเดี๋ยวกูจ่ายแต่กูไม่ได้จ่ายเต็มเราบอกเราไม่ได้จ่ายเต็ม
เพราะว่าภาษาแรกที่เด็กได้อ่ะก็คือภาษาไทยส่วนภาษาที่สองก็คือภาษาอังกฤษที่เราจะต้องเสริมให้เด็กซึ่งหากเด็กยังไม่เรียนรู้ว่าเราสามารถเสริมสื่อการเรียนรู้ให้กับเด็กได้อ่ะ
อันนี้ ก็งั้นก็เอาของไวกอตกี้เนี่ยแหละ
เราก็ลองสรุปเกี่ยวกับด้านภาษาดูแล้วกันแล้วก็ทำพอยต์เนาะ
เขาไปต่างจังหวัดกันเหรอ
ม่านชมพูอ่ะม่านชมพู
ไอ้อยู่บ้านไงเบส
อยู่ทะเล
อยู่ละนองอยู่ละนอง
เนี่ยมันก็มีแค่เนี้ยทางด้านภาษานะ เราลองเอามาเปรียบเทียบกับ PJ ดูไหมล่ะ
เออถ้าไม่งั้นเราก็เปรียบเทียบน่าจะง่ายกว่าเนอะแบบถ้าเราเจาะจงคนเดียวไม่ได้อะ
ใช่ หาของ PJ มาเปรียบเทียบ
ใช่ปะคะไม่ใช่ดีหรอ
ได้ทำเหมือนที่เขาเคยสอนเราก็ได้นะที่แบบว่าเหมือนเหมือนกันก็อยู่ตรงกลางแบบแตกต่างกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยจำได้ปะที่เขาสอนเราอะ
ลูก
ที่มันเป็นกลมจำได้จำได้
เออเป็นวงกลมใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ทำแบบนั้นแหละแล้วมันจะได้เร็วขึ้น
แต่เอาจริงๆปะ นั่นก็เหมือนกันแทบไม่มีเลยนะ
จริงไอ้ใหม่ก็พูดถูก
<laughs> อืม มันไม่เหมือนกันเลย
หนูมากเลยนะ
เอาเหรอไม่เหมือนกันเลยเหรอ
แค่ทางสติปัญญาแต่ว่า
เหมือนจะไอเซนทาร่าของเซ็นทรัลเวิลด์ไง
ของไวกอตกี้อ่ะมันเป็นการเรียนแบบ
ข้างๆกันเลยเออเราอยากได้หุ้นนี้นี่อีก
เพเจแม่งก็เป็นแค่รูปธรรมนามธรรม
มึงงานสรุปเอาไว้วอสกี้อะไรแล้วก็รีบสรุปเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันหมด
เออไวกอตกี้
กูจะหาเงินไหนแล้วกูจะหา
มันไม่ทัน
มันมีแม็กกอสกี้ด้วยว่ะแบ่งสื่อสารออกไปสามประเภท
เออเออลองดูกูก็เห็นอยู่ลองเข้าไปดูดีนะ
แต่กูยังไม่อ่านเลยกำลังอ่านอยู่แป๊บนึง มันเป็นแม็กกอสกี้แป๊บนึง
โจฮาร์ลี่ คือใคร
มึงแม็กกอสกี้อารมณ์แบบว่าเกี่ยวกับทางการเมืองอะเห็นมีการสื่อสาร
งั้นก็ไม่เขียนแล้วตัดออก <laughs> ตัดออก
อีความสื่อสาร e-learning อริสโตเติลอีเป็นนักวิทยาศาสตร์นี่หว่า
เอาไวกอตกี้แหละเบสทำ point เลย
เอาคนเดียวใช่ป่ะ
อืม
มึงกูเจอทฤษฎีของการสื่อสารมันคือแมคคอสกี้นะ
แมคคอสกี้เหรอ
ใช่เมื่อกี้กูอ่านอยู่เดี๋ยวกูแคปให้ดู
เอออะไรนั้นบอกการเมือง
มันก็สื่อสารแหละแต่ว่ามันเหมือนโยงไปใช่เชื่อมการเมืองมีสามประเภทแบ่งออกไปสามประเภทความสัมพันธ์นะ
เหรอ ส่งมาดิ
อืม อีแพมส่งดิ
งั้นก็เอาอันนี้สองอันนี้เปรียบเทียบกัน
ก็ลอง
แป๊บแป๊บกำลังส่ง
เร็ว ขอเร็วกว่านี้ค่ะ ไปเรื่องพูวิลล่าปะ ไม่รู้
มึงคือเอาแต่ด้านภาษาอย่างเดียวใช่ปะที่มึงพิมพ์มาใช่ปะใหม่
ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ แล้วก็รอของคอร์สอะไรนะเอ้ยแมคคอสกี้ เราดูก่อน ว่ามัน เปรียบเทียบกันได้เปล่า ของอริสโตเติลเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวกับภาษาว่ะ
ไอ้เหี้ยมึงถ้าเป็นของอริสโตเติลอะอริสโตเติลก็คือเป็นคนเป็นนักวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เหรอ เป็นนักคิดค้นอะ
ฉันก็งง
เออฉันก็เป็นงงเหมือนเธออีกฉันงงเหมือน เขาเก่ง science นะ
งงกับโง่เนี่ยมีเส้นเดียว
มึงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอเดวิดเคเบโลเป็นเกี่ยวกับการแปลความหมาย อะอะไรวะอวัจนภาษาอะไรสักอย่างเนี่ยมันได้ปะวะ
อ่ะ ส่งมาดิ
แป๊บนึง
อวัจนภาษาพวกวาทศิลป์พวกอย่างเงี้ยเหรอ
มันคือ เขาบอกว่าก็คือแปลความหมายความคิดในรูปแบบสัญ รหัสสัญลักษณ์เช่นภาษาท่าทางที่แสดงออกผ่านช่องทางการสื่อสาร
มันก็ได้นะมึงมันก็สามารถเอามา adapt กับภาษาอังกฤษได้อะ get ปะ อย่างเช่น cat ก็ทำท่าแมวอย่างเงี้ย เออเอามาเปรียบเทียบ เอามาเลยแพม
ส่งไปแล้ว
เบสทำเลย
เดี๋ยวก๊อปให้เบฟ
โอเค
เบฟรอแป๊บนึงเดี๋ยวก๊อปให้
เดวิดเคโลเบอร์โลอะไรเนี่ยเหรอ อะไรครับเนี่ย
ใจเย็นใหม่ใจเย็น
มึงแล้วถ้าเป็นการสื่อสารที่เกิดขึ้นระหว่างสองบุคคลได้ป่ะแบบ อะไรวะ Diabic เท่ากับ two person สักอย่าง
เบสไม่ต้องก๊อปไปหมด <coughs> ไม่ต้องก๊อปไปหมดนะ ตัดตัดเอา
ของมึงใช่ปะ
ไม่ของไอแพมอะ ตัดเอาแค่แบบว่าให้มัน
เอาที่กูก๊อปไปที่ก๊อปเป็นข้อความไปอ่ะมึงตัดตัดไปให้เหลือสั้น
เออ นี่เดี๋ยวกูตัดให้แป๊บนึง เพราะว่ามันจะมีตรงอีพวกแบบ <coughs> รหัสความหมายอะไรเงี้ย
ๆมึงอริสโตเติลอ่ะมันเป็นแบบเน้นความสัมพันธ์ด้านศิลปะการพูดก็ไม่เกี่ยวอ่ะกูว่าไม่เกี่ยวอะไม่เอาดีกว่า
อืม
เอาไวกอสกี้กับเดวิดใช่ปะ
Yes ของไอแพมอะเอาตรงแค่ว่า <coughs> ผู้ส่งสารตัวสารแล้วก็ผ่านช่องทางการสื่อสารอะ ไอ้ตรงถอดรหัสอะไม่ต้องเอา เก็ตปะ
แป๊บแป๊บอ่านอยู่ตรงไหนวะ
มึงเริ่มตั้งแต่ เดวิด ลงมาถึง อ่ะถึงไหนแล้ววะ ถึงคำว่า ซึ่งเป็นบุคคลเป้าหมายของการสื่อสารพอ เอามาแค่นั้นพอ
โอเค โอเค
จะปิดห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนำเสนอได้เลยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
มึงอย่าเพิ่งนะใจเย็น